นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระผู้มีพระภาคทรงแสดงเวทนาหกหมวด ฉจักกสูตรทรงแสดงกับภิกษุทั้งหลาย ก็ข้อที่เรากล่าวดังนี้ว่าพึงทราบหมวดเวทนาหกนั่น เราอาศัยอะไรกล่าวแล้ว คือ บุคคลอาศัยจักษุและรูปเกิดจักษุวิญญาณ ความประจวบของธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา อาศัยโสตะและเสียงเกิดโสตวิญญาณ ความประจวบของธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา อาศัยฆานะและกลิ่นเกิดฆานวิญญาณ ความประจวบของธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา อาศัยชิวหาและรสเกิดชิวหาวิญญาณ ความประจวบของธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา อาศัยกายและโผฏฐัพพะเกิดกายวิญญาณ ความประจวบของธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา อาศัยมโนและธรรมารมณ์เกิดมโนวิญญาณ ความประจวบของธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ในปรวัตตสูตรทรงแสดงกับภิกษุทั้งหลาย เวทนาหกหมวดนี้คือ เวทนาเกิดแต่จักขุสัมผัส เวทนาเกิดแต่โสตสัมผัส เวทนาเกิดแต่ฆานสัมผัส เวทนาเกิดแต่ชิวหาสัมผัส เวทนาเกิดแต่กายสัมผัส เวทนาเกิดแต่มโนสัมผัส สัตตัฏฐานสูตร ทรงแสดงกับภิกษุทั้งหลาย สัญญาหกหมวดนี้คือ เวทนาเกิดเพราะจักขุสัมผัส เวทนาเกิดเพราะโสตสัมผัส เวทนาเกิดเพราะฆานสัมผัส เวทนาเกิดเพราะชิวหาสัมผัส เวทนาเกิดเพราะกายสัมผัส เวทนาเกิดเพราะมโนสัมผัส สามบทนี้ทรงแสดงเวทนาหก ก็แต่ว่าบทพยัญชนะในสามบทนี้ มีความต่างกัน หากแต่ว่า อรรถความหมายเป็นอย่างเดียวกัน กล่าวคือ ชจักกสูตรทรงแสดงบุคคลอาศัยจักษุและรูปเกิดจักษุวิญญาณ ความประจวบของธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา และหูจมูกลิ้นกายใจก็ลักษณะเดียวกัน แปลว่า เวทนามีเพราะผัสสะ ผัสสะมีเพราะธรรมสามประการ ธรรมสามประการมีเพราะวิญญาณอาศัย วิญญาณอาศัยธรรมส่วนสอง ธรรมส่วนสองมีเพราะอายตนะ อีกนัยยะหนึ่งเพราะสลายตนะ หรือเพราะนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา หมายความว่า สลายตนะหรือนามรูปก็คือ อายตนะภายในหกภายนอกหก เป็นทวยะแก่กันและกัน ที่ทรงแสดงลักษณะนี้เป็นการแสดงในรูปแบบ ร้อยเรียงลำดับแห่งการเกิดของเวทนาตามสภาวะที่เป็นจริง ส่วนในปริวัตตสูตรกับสัตตัฏฐานสูตร มีความต่างแห่งบทพยัญชนะเล็กน้อย กล่าวคือ ในปริวัตตสูตรทรงใช้คำว่าเวทนาหกหมวด แต่สัตตัฏฐานสูตรทรงใช้คำว่าสัญญาหกหมวด แต่เนื้อความแห่งเวทนานั้นเหมือนกัน เวทนาหกหมวด สัญญาหกหมวด เนื้อความแห่งเวทนาเหมือนกัน มีความหมายว่า ความดำริสัมมาสังกัปปะ หรือความคิดความนึกความจงใจ คือมโนมนะมนสิการ เป็นส่วนแห่งมนินทรีย์หรือวิญญาณ เป็นเอกพจน์ จะต้องเป็นทวายะกับธรรมารมณ์ เพื่อวิญญาณอาศัย เมื่อวิญญาณอาศัย วิญญาณก็อาศัยสัญญา ซึ่งในปริวัตตสูตรและสตัฏฐานสูตร เป็นการอาศัย คือจำมโนธาตุ ซึ่งเป็นส่วนแห่งอายตนะภายใน เมื่อทรงตรัสอายตนะภายใน อริยสาวกย่อมเข้าใจได้ว่าทรงตรัส ในรูปเอกพจน์ จึงคู่กับอายตนะภายนอกเป็นทวยะ เพื่อวิญญาณอาศัยเป็นธรรมสามประการ เมื่อทรงใช้คำว่าจักขุสัมผัส โสตสัมผัส เป็นต้น เป็นการที่ทรงหมายเอา เช่นว่าดำริคิดจงใจ มโนมนะมนสิการว่าใจนี้เป็นเราเป็นของเรา หรือ อาหารการมะมังการในใจนี้ ที่ดำริคิดจงใจ เข้าใจ มโนมนะมนสิการ ส่วนแห่งมโนเป็นทวยะกับธรรมารมณ์ เป็นมโนสัมผัส ที่ดำริคิดจงใจเข้าใจ ส่วนแห่งมโนเป็นทวยะกับธรรมารมณ์ เป็นมโนสัมผัส แปลว่ามโนสัมผัสหรือสัมผัส หรือผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา อีกนัยยะหนึ่งมโนสัมผัสหรือสัมผัส บังเกิดขึ้นได้ ก็ด้วยผัสสะ ผัสสะบังเกิดขึ้นได้ก็ด้วยธรรมสามประการ ธรรมสามประการบังเกิดขึ้นได้ก็ด้วยวิญญาณอาศัยเป็นต้น เมื่อมีผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เมื่อทรงตรัสว่าเวทนาหกหมวด กับตรัสว่าสัญญาหกหมวด แม้บทพยัญชนะ จะต่างกันแต่โดยอรรถะแล้ว เวทนากับสัญญาต่างอาศัยซึ่งกันและกัน นั่นก็คือ มโนอาศัยสัญญาคือธรรมารมณ์ เป็นทวยะแก่กันและกัน สัญญาจำมโนธาตุคืออายตนะภายใน อายตนะภายในเป็นทวยะกับอายตนะภายนอก วิญญาณอาศัยเป็นธรรมสามประการ ธรรมสามประการเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ความต่างแห่งความดำริหรือความต่างแห่งสังกัปปะ บังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญา ความต่างแห่งสัญญาบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ แต่ด้วยว่าผัสสะเป็นส่วนของนาม และส่วนของมนินทรีย์ด้วย แปลว่า ผัสสะคือวิญญาณ วิญญาณคือผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เมื่อวิญญาณอาศัยผัสสะ จึงทรงเรียกว่าสัมผัส นั่นก็คือเมื่อดำริจงใจมโน มนสิการในมโนธาตุ อันหมายถึงอายตนะภายใน ที่ต้องทวยะกับอายตนะภายนอก จึงเรียกว่าจักขุสัมผัส โสตสัมผัส ฆานสัมผัส ชิวหาสัมผัส กายสัมผัส มโนสัมผัส อีกนัยยะหนึ่ง การเรียกผัสสะ หรือสัมผัสเป็นการเรียกชื่อ วิญญาณตามที่วิญญาณอาศัย วิญญาณอาศัยปัจจัยใดเกิดขึ้นก็นับด้วยปัจจัยนั้น เมื่อมโนมนะมนสิการถึงจักขุก็เรียกว่า จักขุสัมผัส ความเป็นผัสสะความเป็นสัมผัสนั้นย่อมเป็นไป ตามความคิดความจงใจตามมโนมนสิการ สาธุ